สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะไม่สวยค่ะแต่ไม่ค่อยว่างค่ะ บ่ว่างอีกเลยค่ะพี่น้อง กำลังคัดของงาสิไปหาจิล่อค่ะ สวัสดีก่อนเดียว
สบายดีป้าลุงป้าป้าลุงไปหาจิรอ
หาจุใส่เนี่ย
มาอยู่ตรงนะ
น้ำ
ไป ไปหากิโลน้ำน้องบิ๊กไป
ไปน้องบอยกำลัง คัดของคือแทสุกที่ได้ยิบล่ะ
สบายดีป้าลุง ไปหากิโลมัน หลังจากกินข้าวแล้วก็ไปหากิโล
ไปเลยพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันค่ะ พี่น้องเอ้ยน้ำเต็มน้องละจ้าป่าสิออกไปเบิ่งละจ้า น้ำเต็มหนองเลยจ้าบรรยากาศอยู่ทุ่งนานะคะกำลังจะลงไป หาแถวทุ่งนาค่ะไปแล้วไปก่อนละจ้า
โอ้
กำลังดึงเนี่ย
เก่งเก่งเก่ง
อ๋อเป๊กเป๊กเป๊กน้อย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 
ไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปหากิโลอยู่แถวข้างหน้าเนี่ยแหละจ้ะพี่น้อง มันจะเป็นรูแล้วก็ เอาน้ำใส่มันแล้วก็ให้มันออกมาค่ะ
พอแล้ว
มันมีปะล่ะ
พอแล้ว อ๋อ
ตามใจเอา
นั่งเฝ้าจิโร่จ้ะพี่น้อง ออกมาเลยบ่
ยัง สั่น
ไปจะไปจัก พี่น้องบรรยากาศฝนตกค่ะ ท้องทุ่งนาเขียวขจีไปหมดเลยค่ะ
มันยังบ่มันอยู่มันยังบ่มันยังบ่
ได้แล้วบ่ ตัวให้เฝ้าอีกแล้วบ่จัก เฝ้าสองลุมแล้วพี่น้องก็บ่ได้
เออ หมักเรียม
เจียมรุดบ่ ขึ้นแล้วบ่ ยังอีกอยู่ มันมีบลาจิรอนะ
มาแม่
ไปซักงูมันติล่ะ ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้แล้วไปอีกแล้ว
กิริตนะพ่อเป็นแม่กิโล อย่าเฮ็ดมัน
ตาย
กลัวโดดตัวอีกแล้วบิ๊กเลยมึงนะ
พอตัวมึงไป
โอ้ย ไปขั้นไหน ขั้นไหนกับบ่มีเว้ย
ได้ไม่ได้ไม่สำคัญ สำคัญคือจะ
น่ามาเลยบิ๊ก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 
เน่เน่เน่มันลงไปอีกเลยเด้นั่นแหละบ่เฝ้า มันขึ้นแล้วมันลงแล้วน่ะเห็นบ่
จังมัน
บ่เชื่อแม่
ตาตา
รับไปเบิ่งเด้อตัวลูก
นั่นนั่นนั่นจกเอา
เฮ้ยกู โอ้ยโอ้ย
ได้บ่
นี
โชว์โชว์หนึ่งโ
่
ได้แล้วหนึ่งตัวพี่น้อง
ต
เอาใจของเออไปพูดตัวล่างครั้ง
ไปมึง
รับไปเบิ่งอีเด้อตัวนั้นน่ะเด้อ
มันก็ได้ตัวหนึ่งมาจ้า
เย้ชนะ
เฮจนะ เห็นปะ
น้อง
บ่เห็นปะ
นั่นมันเบิด
นายบ่อยกำลังหาปล่อยปล่อย ไอ้บ่อยเห็นจักคู่หรือบ่
ไปแล้ว
แพ้เลยเนาะ บรรยากาศทุ่งท้องนานะจ๊ะ ฝากขึ้นฝนระตกพี่น้องเอ้ย เข่ากับบ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกพี่น้อง นางยังบ่ได้ปุ๋ยใส่เลยจ้า นางกับ เอาฝุ่นขี้งัวค่ะ ลงมาใส่ เห็นอยู่บ่หูมันน่ะ โอ้ยบรรยากาศทุ่งท้องนาเป็นนักลกหญ้า เห็นบ่ ชิลอกก็อึดแล้วพี่น้องเอ้ยข้าเจ้าก้นหลาย มันบ่เห็นหูมันเนาะปนปนอันน่ะแหละปนนะ มันอ้นไหมนะมันจังสิเห็นพี่น้องเอ้ยอันนี้มันอัน ควายมันอันลบเบิดแหละ บิ๊กเอ้ยได้จักโตแล้ว
ทำนองได้บ่ ตรงลุงลุงกู กู
ไม่ได้เลิก
กูได้เลิกแล้วถึงละ
ถึงไหน แต่ก็ไปเจ็บอยู่นะไปเจ็บ
ปิ่งไม่ใช่ มาพี่ ย่างโหไปโหมาอยู่บ่เห็นแล้ว ย่างคนละคันที่ลำจังเห็น ย่างน้ำลางกันก็บ่เห็นแล้วเว้ย
ขนาด
เพียงแต่อันนั้นมันอ๋อมันมันมันง่าย
เออ น้ำถ่วมมันแล้วมันออก
กินแรกแล้ว
ต้องถ่ายมันอ้นไหมนะ
เออง่ายโคตรโยนโคตร
ก็ถือว่าลงมาเลาะนาค่ะ
ว่าลงมาเลาะตรงนะ
พาพี่น้องลงมาเบิ่งทงนานะคะ
ป๋า
ข่าวเจ้ค่ะ
ขายหยัง
อาทิตย์
อ้าวมีความสามารถจับปลาซิวได้
ผมแม่นมันนอนตายกันทาง
ค่ะ
เขากับท่านได้ใส่ปุ๋ยดอกพี่น้องเอ้ย หาแต่พูดขี้งัวขี้ควายมาใส่ขี้งัว
ใส่บ่ทันได้ใส่บ่ทันได้ฝนยังตก
ได้แล้วบ่ปุ๋ยใส่นะจังว่าใครบ่ทันได้
นะ ใส่ปุ๋ยบ่ทันได้บวกกับบ่ทันได้ปุ๋ย
ปุ๋ยก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย
สอบละเก้าร้อยเก้า
ปาดโต
หาแมงดาเด้อลูก
สิได้ใส่บ่ดอกปีนี้นะเบิ่งทรงแล้วคือสิบ่ได้ใส่ดอกค่ะขอเก้าร้อย ซาวเกือบพันเลยค่ะสอบหนึ่งกะ ปุ๋ยขี้งัวน่ะล่ะค่ะ ยามแรกกินยังบ่อย
น้ำเจาะขี้คุยมันไปเบิดเลยฮะเลยบ่ฮู้ว่าคุยมันอยู่หม้องใด
<laughs> ผู้ใดเออน่ะ
อย่าเด้ออย่าเล่นเสียมเนี่ยมัน
ฝนกะลิ้นอยู่แจ๊ะแจ๊ะอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปไปเบิ่งหมอยบ่อยตัดเข่านะมันขึ้นแล้วบ่แม่น้ำท่วมมันเลยหรือบ่
ท่วมแห้ง
ไปไปเบิ่งข่าวตัดไป
ไปไป
เอาไปได้เอาเอาเสียงเอาเอา
เอาไปให้เออได้อีกเลยอืม
อืมเวลาถือเสียม น้องบิ๊กถือของก็ถือไปเลย ไปย่างย่าง
ตัวนี้ตัดแล้วก็ขึ้นอีกเลยเลย
อืม มันตัดไว้โพดงานคือเก่ากับใกล้กบบ่ตัด
พี่น้องตัวนี้ตัดแลบเรียบร้อยกำลังขึ้นหญ้าตายแล้ว ก็ขึ้นอยู่ด้วยล่ะ กำลังขึ้นค่ะ นาหวานจ้านาหวานจ้า ตาลายเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อกล้องบ่มีการสั่น ย่างกับบ่ได้ย่างแห้งนะคะค่อยๆย่างอยู่ค่ะ
เขาตัด
โอ้ยคิดใจเขา
<laughs>
เนี่ยคือถอด ฮ้อนยังบ่มีแดดก็จะฮ้อน
มาโล
กำลังออกพี่น้องเอ้ยนี่
กำลังถอดยอดมา
กำลังถอดยอดไม้จ้าตัดแล้วล่ะกะ
หนาวฮ้อน หนาวฮ้อน
สรุปแล้วมึงฮ้อนหรือมึงหนาววะ ลงไปเบิ่งแถวแคมป่ากับพี่น้องเอ้ยที่ได้บ่หรอก เบิ่งแล้วคือสิบ่ได้กินดอกค่ะบ่มาอีกแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวลงไปเหยียบข่าวเด้อบิ๊กบอยเอ้ย ไปเล่นน้ำคลองไม่ใช่อีกเลยน้ำ เบ๊กจะไปเหยียบเข่าด้วยนะ
ให้เปียกก่อน
อันนี้แหละค่ะลี่นางกันน้อยๆดอก แต่ยามป่าลงหมดน่ะโอ้ ลายด้วยจ้ะพี่น้อง อันนี้ห่างเก้ามัน นางประทันได้เฮ็ดอยู่จ้ะ มาเบิ่งในน้ำนี่นะ ฮะ ไปเบิ่งกัน
เข้ากันเข้ากันไล่เอาเอง เดี๋ยว
ไปแม่ดิเบกโดดโลดอ่ะ โดดโลดนะคันมันกล้านะ มันบอกกล้าดอก น่านั่นว่าซื่อๆนะ
เล่นน้ำน้อง
เรียนน้อง
บ่นะมันบ่ม่วนเล่นน้ำไหลนี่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 
ๆน้ำมันกี่ตก แล้วฟองล่าง
สรุปแล้วลงมาอย่างนี่นะ เอาแม่เอาแม่ลงไหม เอาโดดโดดไปนี่ สรุปแล้วพาสองน้อยนี่ลงมาเล่นอันน้ำเด้อค่ะ บุญถอดแล้ว ถอดแล้ว ลงผู้เดียวก็บ่กล้าลงอีก อายุนี่เด้อไปเร็วๆ คือแม่
โดด หนึ่งสอง อ้าว หมวกก็บ่รอดเลย
<laughs>
โมเมนต์มีต่อไหมว่าแท้นั่นนะ
เอาสองน้อยเล่นละบัดนี้
พูดมันเลิกนะยับลง
ผู้ไปไหนบ่อยผู้
เร่งสิลองแพ้ให้เร่ง เอาดูน้องไอ้ไก่
เอาเร็วๆ
เอาแข่งกันดูไปที่ฮอดก่อนเอาไหลมาดู
ไป
เอา
เอาข้าง
แม่เจี๊ยบอ่ะ
เอาไปเริ่มไหม เริ่มไหมไรเหือแพ้มาดูนะไปที่ฮอดก่อนนะ
อะไรบ่เป็นนะ
อะไรมาเป็น
เฮ็ดอะไรเป็นน้องนะ
<laughs> น้ำเขาหูดังง่ายเปล่า
เอาหมด เอาหมดเป็น เอาหมดเป็น
มุดไปบนนู้น มุดเป็นมุดเป็น
มาแบบ
มุดมุดแข่งกันมานี่มาหาแม่เจี๊ยบนี่
เอา
เอาหมดไปหมด
เอาไปเฮี้ยงกันก่อนที่ไอ้อย่าเปรียบน้องเด้อ เอาหนึ่งก่อน จ้า
หนึ่งสองสาม
มาเลย
เร็วเร็วบิ๊กเร็ว
ไม่ปวดแค่ปากครับ
พี่เดียวเจ็บปากเอา พอพอพอไปไปไปคืนไป มามาบอกเด้อมึงนะฮะที่ลอกกับไรจ้าพี่น้องเอ้ยไปจิเด้อ
หาที่เราก็ได้เรียนน้ำมันก็เมื่อวันนี้นะครับ
ไปอยู่พุ่นละไปอยู่กับแม่พุ่นละ
ดูพี่
บอกไปอยู่เออเอา
หนาว หนาว
เห็นไหม
คลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจะพบกันใหม่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าเลยนะจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ ติดตามมาตลอดจ้า
ขอบคุณครับ
เอา ตกลงได้อยู่บ่จิรอนะ
อะไรกิโล จะไปเล่นน้ำ
<laughs> เพื่อจิรอกันแล้วไปเล่นน้ำ คลิปนี้เขาก็กล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพี่น้อง